เครื่องมันฟิตเครื่องมันฟิตวันนี้แหละมึงเละมึงเละชึบอืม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 มา <laughs> กูฟิตเต็มที่ทำไมแต่หำวะ พุงนี่หวะ หัวยังไม่เจอเงยไป สูง
โอ้สูงเหลือเกินโอ้ยมึงเอากูมาต่อยอะไรเนี่ย
มึงรอกูแป๊บไอ้เบิ้ม
มึงเอากูมาต่อยใครวะเนี่ย
เนี่ยรองแชมป์ปีที่แล้วนะเนี่ยมึงรู้เปล่าก็รู้ว่าแมตช์นี้มันยากแต่กูไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้นี่ลูกไดโนเสาร์ปะเนี่ยเหี้ย กูต่อสู้กูปีที่แล้วใหญ่กว่ากูตั้งสองเท่ามึงรู้หรือเปล่า <laughs> อ๋อแบบนี้เด้มึงต่อยกับไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไอ้ชิวๆเดี๋ยวมึงเจอกู <laughs> กูยอมแพ้โอเคนะกูยอมกูกูกูไม่ไหวหรอกจริง
เออเข้าไปเถอะหน้าบักหามเว้ย
แม่งเอ้ย
เอาเลยครับเดี๋ยวผมจะขอเช็คนวมก่อนนะครับ
เสียงเป็นคางทูมมั้ยเนี่ย
ไอ้หนุ่มเอามือลงมาหน่อยไอ้หนุ่มเออพี่ปีหน่อยหนุ่มเออเออดีดี เออนวมสภาพปกติดีครับไม่มีอะไร
โอเคโอเคมาทั้งคู่ยืนประจำที่นะ
ผมอยากรู้ว่ามีรถพยาบาลพร้อมหรือเปล่าเมื่อก่อนผมต่อยกับคนที่ตัวเล็กกว่าผมนิดเดียวนี่สามหมัดก็ตายแล้วนะครับ
กูอ่อนกูอ่อนเลยโอ้ยเหี้ย เอาหัวบ้านเอาหัวบ้านกูไปต่อยแล้วไอ้เหี้ย มึงเป็นลูกผู้ชายมึงมาแล้วมึงก็ต้องต่อยเข้าใจไหมหนีไม่ได้
แหมพี่ก็หนูไม่ใช่ผู้ชายนะหน่อย
<laughs> มือนี่ตลกจริงๆเลย <laughs> แม่แบบมึงนี่ไม่ตายดีหรอกไอ้เหี้ยคนก็ลงไว้ตั้งเยอะถ้ามึงหนีแล้วก็มึงโดนกระทืบแน่ไอ้หนุ่ม
กูเนี่ยนะงั้นกูยอมกูไปละโดนกระทืบก็ไม่ตายไอ้เหี้ยนี่ต่อยกูสามหมัดตายเลยนะไอ้ชิบหายใครจะยอมกูตายกับโดนกระทืบเดี๋ยวกูยอมโดนกระทืบดีกว่าไอ้พวกโง่มึงเก่งมากนะมึงต่อยเองเลยสัตว์กูไปละไอ้เหี้ย
เฮ้ยจะไปไหนจะไปไหน
ไปกูไปกู
มึงต่อยเลยนะไอ้เวนกูปลุกปั้นมึงมาถึงวันนี้ได้อย่าให้กูผิดหวัง
ได้ครับผมจะทำเพื่อครูครับครูแต่ผมว่าครูไปเอารถพยาบาลมารอเลยก็ได้นะเผื่ออุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นไงผมจะได้ขึ้นรถพยาบาลทันจะได้รอดปลอดภัยไงครับครูที่กูไปอะไรสักทีเผลอแม่งเอ้ยไปพ่อตะครู
เอ้ยเอาไปเถอะนะไม่ตายแล้ว
เอาระยะที่หนึ่งเริ่ม
เฮ้ยมา
<laughs> จะต่อยตรงไหนมาดีวะเนี่ยเฮ้ยเข่าดิมะ เข้าไปจะตายหรือเปล่า มึง ยามยามยามจับจับจับนี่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 ท่าดีท่าดี วิ่งรอบตัวมันไม่เห็นมันไม่เห็นกูหรอก
เฮ็ดหยังนี่
เฮ้ยปะ
เออลุกลุกเฮ้ยลุกลุกลุกโอ้ยบักหามเฮ้ยไม่ถึงห้าทีเลยเวนมึงต้องเอาจริงเข้าใจไหมฮะกลับไปมึงตายแน่มึงไม่
เออเหมือน งงไปหมดแล้ว เออเออเออ
เอาจริงเหรอครู
เอาจริง เออเอาจริงเลยเอาจริง
แม่งเอ้ย เมื่อกี้บอกบอกให้เมื่อกี้นับตั้งแต่ตอนนี้ไปกูจะเริ่มเอาจริงแล้วไอ้เบิ้มเออ
นี่ โอ้ยบักหามเว้ยลุกขึ้นมาเร็ว
ไอ้สัตว์เอ้ย อ๋อ
เร็ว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 
อ๋ออ๋อไม่ไหวครับผมไม่ไหวอ๋ออ๋อไปกูไปเถอะไปกูไปเถอะกูจะกูต่อยกันไหมกูตายแน่เลยเอาจริงนะ
นะอีกสักรอบให้กูชื่นใจหน่อย
ได้ครับผมจะลองทำเพื่อครูอีกครั้ง <laughs> เฮ้ยเพื่อนก่อนจะต่อยกันกูมีเรื่องจะบอกมึงว่ามานี่มานี่
ยังวะ
มามามาเถอะมามานี่มาแม่เออ
เออ เออเออเอาเอาว่ามา
โอ้ โอ้โอ้โหจริงเหรอเนี่ยโอ้โหโอ้โหผมไม่ไหวผมยอมแพ้แล้วครับ เฮ้ยไอ้ปืนมึงทำได้นี่หว่ามึงทำไงวะเนี่ย
ผมก็แค่บอกว่าสิ่งที่ผมบนไว้ถ้าเกิดมันเป็นจริงได้นายจะช่องดีใจด้วยแน่เลยถ้าชนะแมตช์บ้านี้ได้ขอให้ประยุทธ์ลาออกไง
อ่า บ่นว่าอะไร โอ้
มึงได้เฉียบจริงๆเฮ้ผมชนะ
ฝั่งแดงชนะครับ ให้เสียงโดยฮาเกต
หมดแรง